นัดไปเบิ่งแผล
อืม
ผู้เฮ็ดแผลเนี่ยคุณรับผิดชอบแผลขาผมนี่
ค่ะโอ้ยเนาะ
อาจารย์
หายไวๆเด้อ
มันก็เสื่อมถึงมาเมื่อยเด้
จ้า
บัดตรวจไปตรวจมา เบาหวาน100เบาหวาน300เบาหวาน270ความดันสูงมันเลยเมื่อย ลูกก็นี่โมงเลยต้องตั้งหลักก่อนเด้
อืมตั้งหลักก่อนลุกกะทันหันบ่ได้มันวูบ
ตั้งหลักก่อนลูก เฮ้ยพ่อวัดพ่อวิ่งมาพ่อเมื่อย ที่ลาพ่อไปโรงพยาบาล ไปขอเขาเรียน
อื
ขอเขาเพี้ยไว้เนี่ย
ม
แต่เมื่อไปวันที่25กันตลานัดมันสิบ่ได้เขาเด้
ค่ะ
หรือได้เขามันสิมีปัญหาทางสารคามเขาสารคามขนาด26มันบ่ได้ จักอยู่นำผู้ใด
อืม
ต้องเอาสารคามก่อน เราต้องเอากันตลาดก่อนเขาเรียนก่อนมันสิแข็งแรง
อือฮึ
แล้วแต่นั้นนะตามเรื่องตามล่ามันบ่เข้าแต่เฮาดอก มันดีที่สุดแล้วซ้ำนี่ สภาพซ้ำนี้มันดีแล้ว
อืม แต่เขาเลือดมานี่บ่เมื่อยแม่นบ่พ่อ
ที่ออกมาบ่เมื่อยพ่ออยู่นั่นก็พักขึ้นว่า
อืม
นอนพักสักคืนสองคืน
จ้า จ้า
มันจะคอยซื้อ
ไป นอนอยู่พุ่นฝันดีบ่ พ่อเพิ่งออกมามื้อเช้านี่แม่นบ่นอนอยู่โรงพยาบาลฝันดีบ่
โอ้ย บ่ ฝันมันก็ฝันบ่เป็นหยังเขาไปซื้อฮานอยแล้วเพิ่น
อ๋อ
ไปซื้อเท่าไหร่บ่ไอ้แฟนไปซื้อ
<laughs> จ้าจ้า
แต่ว่า ป้าอยู่นี่ฝันถือสองงวดเลย
บ่ค่ะ
แต่ เข้า02แต่202มันนี่ บางหันเราก็ฝันถือแต่ว่า เราบ่มีเงินเราตีบ่เป็นคือ
อืมเลาถูกสองงวดแล้ว
ว่า
เลาอยู่บ้านบ่ล่ะเป็นตาได้สัมภาษณ์บ่
นี่ งวดหน้านี่ผมก็เลยบอกเราบ่ทันฝันที่ฝันมื้อ15ค่ำ
อ้าวเรื่องมื้อฝันได้อีก
มื้อออก พรรษาไหม
จ้าจ้า
15ไอ้ฮักขันเฮามันบ่ทันออกนี่จัก ตีว่าเลย
อืม
จักสิเป็นตัวใดติ
คันว่าตีแม่นขนาด มันยังเป็นแต่มันเป็นซั่นเอาแน่บ่ได้
จ้าแต่ว่าพอไปโรงพยาบาลบ่ฝันบ่ฝันนี่มีแต่เลขสูตรแม่นบ่คะงวดนี้
บ่ฝันผมบ่ฝันผมบ่เคยฝันตัว
อืม จ้า
บ่รู้ว่าเป็นยังไง บ่เคยฝัน ส้มจากเรื่องนี้มันจะได้
จ้า
เอ้ยบ่ได้แล้วครับ
เขาเจ้าโทรมาอยู่แม่นบ่พ่อ
ผมเมื่อยผมนอนอยู่โรงพยาบาลครับ ผมมีหมู่ FC เป็นเสี่ยวกันสองคนนี่เลย
อืม
<laughs> มีฮอดเพื่อน FC บัดนี้พี่น้อง
เขาโทรมาขอเป็นเสี่ยว
จ้า
เอาบุรีรัมย์เสี่ยวกัน
หือ
อาจารย์บุรีรัมย์
จ้า
เอายอดนะ
อ๋ออาจารย์ยอด
เอาเป็นเสี่ยวกัน พ่อคนนึงอยู่สกลนครคนมาแข้งมา
<laughs> จ้า
ตาแหลมเนี่ยเข้าดีเขาเป็นเสี่ยวกันไล่อายุด้วยกันเกิดเดือนเดียวกันพ่อสอเดียวกันเป็นเสี่ยวกันเลยหมอจะเป็น
อืมเป็นเพื่อนกัน
โทรมาถามโทรมาเล่นนี่
จ้า
บ้านนี้เพิ่นก็โทรไปหาเสี่ยวกันแต่ยอดมา
จ้า
พอยอดก็โทรมาหาเฮาเฒ่าบ่ยังล่ะเฒ่าแหลม เฮาเป็นเสี่ยวกันเนาะเพิ่นว่า
<laughs> อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นี่ไหมเด็กน้อยแฝดไหมลุง
เดี๋ยวนะ
รู้จักอยู่บ่
เขาโทรมา มื้อวานก็โทรมาอยู่สกลนครเสี่ยวพญยอด
จ้ะ อืม
เป็นเสี่ยวมีเสี่ยวสองคนเด็ดที่
เออ ดีดี
ใบบ่ละพ่อมัน
ไปมันช่วย
แนวทาง
แต่เดี๋ยวนี่
บ่
ย่านว่าพวกหนู
เขียนเลย
บ่สำบายปานใดก็พากันคุมเอาเลขนำย่านพ่อว่าจั่งซี้
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
ลุงเฮงเลยถามว่าพ่อไหวบ่
ความคิดผมบ่เป็นคนจังซั่น
บ่ค่ะ
อืมครับ
คือคันให้คันให้ได้คือว่าให้ได้
ครับ
คันบ่เป็นได้ไหวแล้วว่าซั่น
อย่ามาค่ะ
FC เพิ่นว่าให้เอาไปตามพ่อแหลมทองหน่อย
ครับว่า ก็เลย แต่ว่าผมบ่ให้ซุมเพิ่นโทรมา
จ้าให้พวกหนูมาเอาให้เขาเจ้าเบิ่ง
แม่นรอบ่เกิน7มื้อดอกเดี๋ยวก็มา
<laughs> เพิ่นมาคือเก่า
ผมเมื่อยอยู่ผมว่า
ต่างมาเยี่ยมมายามคือเก่า
อ่า
เอาอยู่
เนาะพ่อเนาะเข้าบ่เข้าก็มาคือเก่า
ผมเมื่อย บ่เข้าก็พากันโทรมาเนาะผมว่า
<laughs> ห่วยยามมันเข้ามันเข้าต่อกัน
บ่แม่น
มันก็เข้า
อยู่เด้
ซุม FC แม่
มันก็มีเข้ามีบ่
จ้า
พวก7 คนเนาะโทรมาเอาเนาะผมว่าผมว่า
เข้าแล้วเนาะ ครับ
โทรก็ซั่นบ่ให้เลขดับแหน่บัดว่า
<laughs>
<laughs> เออดับไปทั้งเอาเลย
จ้าจ้าเออพร้อมแล้วค่ะ
เอาพ่อก็ว่าว่า
บนแม่นบ่ค่ะ
บนวิ่งรูดศูนย์
บนวิ่งรูด โอ้ยคือมาคือกันแต่สำนักใดก็ได้
00 01
00 01
00 01 101 901
101
901
901เน้นตัวได้ค่ะพ่อ
เน้น00
เน้น00
ถ้าไปล่าง
อันเลขสามตัวเน้นตัวใดพ่อ
โอ้ยเลขสามตัวมันเป็นเลขที่ออกยากเลย
บ่เน้นบ่เน้นแม่นบ่ค่ะ
อืม บ่เน้นนะครับ
0110กับ901ถ้าแต่มัน
อืม
101กับว่าออกไป
จ้า
อืม
901กับว่าออก0110เป็นเลขที่ออก แต่ว่า มันเฮ็ดได้มาจังซี่ก็ต้องเอาไปจังซี่
ข้างล่างวิ่งตัวใดก็พ่อ
ครับ
วิ่งรูด8ล่าง รูด8
รูด8
80 88
80
88
88
มีซ้ำนี่แหละครับผม
มันสิเบิ่นบนเบิ่นล่างได้สิพ่อ
โอ้คือแต่จะหัวเนาะเบิ้นบนเบิ้นล่างนี่
บ่รู้ว่ามันแหงมาจังซี่ มักจังซี่มันคำนวณมามักตัวเลขจังซี่
เบิ้นบนเบิ้นล่างนี่คือสิจะหัวว่างวดนี่
อย่าเครียดให้หนูเด้อไม่ได้ลอกการบ้านใครเนาะพ่อ
บ่เกี่ยวแล้ว
โอเค
หยิบมาเอามือเลขออกก็ได้ดิล่ะ
<laughs> บ่
ผมนี่
หนูถามเพื่อคนคอมเมนต์มา ปล่อยคลิปได้ลงไปก็มีแต่ว่าลอกการบ้านอาจารย์นั่นอาจารย์นี่หนูเว้าผ่านคลิปเลย
คน บ่มีความคิดใจเกินร้อย
<laughs> ค่ะ
คนคันถือจังว่าดี
คนใจบ่กว้างบ่
ค่ะ
คันบ่ถือเฮ้ยกูยังว่า
<laughs>
แล้วแตะมูกูยังว่าคันถือใครแน่
ค่ะ
เอาจังไรนี่แล้วแต่สูติ
มีอยู่ทั่วทีปมีอยู่ทั่วไปในประเทศไทยนี่ครับ
มันคาดมากูหังว้าติ
ค่ะคันเลขคือการว่าลอกการบ้าน คนเฮาน่ะ
เอา มันบ่ลอกแล้ว นี่มันบ่
ของแท้นะครับ
6มันออก46มันบ่นี่ ออก46กัน
คันเพิ่งให้เป็นงวดแรก ก็อาจจะคิดจังสั้นได้อยู่แต่ว่านี่พ่อเพิ่นให้มา
44มัน ตัวนี้เป็น8มันบ่นี่
เป็นปีแล้ว
ค่ะ
นี่มาตัวนี้ก็เป็น0มันบ่นี่
หนูเชื่อพ่ออยู่ <laughs>
นี่0
หนูถามเพื่อคนคอมเมนต์สิบ่ได้คิดอีหยัง
เท่านี้ มันก็เป็น08มัน
ค่ะแม่
สูตรผมไหม
ค่ะ สูตรมันมาจังสั้นพี่น้อง FC
บ่เกี่ยวกับไผแล้ว
ก็แล้วแต่ข้าเจ้าสิว่า
เพิ่นบ่ได้เกี่ยวกับไผบ่ได้ลอกการบ้านผู้ใด
เจ้าบ่มั่นใจเลขออก30นาทีเจ้ามาเอาเลย
ค่ะ
โทรมาเอา แล้วฮอดมือเมื่อฮอดมือพอยังแห้ง
มันบ่ให้แล้วพ่อ
<laughs>
ออกว่าสิออกต้น
พ่อว่าพ่อบ่ให้เนาะ
บ่ให้แล้วก็เฮ็ดคือเก่านี่แหล้วโทรมาเอาส่วนตัว
ว่าผม แต่คือเก่าติ เดี๋ยวจะหาว่าบ่แน่
เนาะ
แต่ว่าถือบ่ถือบ่รู้เด้
ค่ะ
แต่ว่าผมเฮ็ดได้จังซี่เห็นบ่เลข 8ผมติดมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
มันบ่เข้าจักเทื่อบ่แต่ว่ามันก็เฮ็ดได้จังซี่แหม
ค่ะ สูตรมาจังซี่ให้จังซี่บ่ได้ลอกการบ้านไผเด้อพี่น้อง
บ่เกี่ยว
นะคะ
ผู้ใดบ่มักบ่ต้องเบิ่ง
โอเค
<laughs> คือมักแต่
แล้วเลขดับบน
อ้าว
บังเนี่ย
เด้อ
นักเลงพ่อโตเด้
พ่อ
คือ
นักเลง
มีปัญหา
มักแต่
พ่อ
หยังคุย
บังเนี่ยบังมักเลยล่ะครับ
เลขทุกโต มีปัญหาสามารถตอบปัญหาได้โทรมาเลย
ค่ะ
ผมนี่
บ่ต้องให้โทรพ่อ
ฮะ
บ่ต้องให้โทรกันว่าจังซั่นคน
บ่ บางคนมีปัญหา บ่ต้องให้คอมเมนต์ดอกโทรมาถามโดยเฉพาะดีบ่ดีคุณสิได้สูตรมันพร้อมบุนะ
ค่ะ
อ้าว
อุ้ยมักใจมักใจ
เจ้าเนี่ยบ่เจ้าอยากได้บ่เจ้าบ่ต้องแสดงหรอกว่าจังซั่นจังซี่
ค่ะ
ทำท่าเว้าจังซั่นจังซี่ถ้าเจ้าเฮ็ดเป็นบ่ลองเฮ็ดเป็นเจ้าลองเข้าออกเบิ่งดู
ค่ะ
บางเทื่อ
ค่ะ
ผมเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ เอาสูตรคนอื่นมาพูดว่าเด้
อืมแม่น
มัน
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ว่าของพ่อดอกแต่ว่าพ่อของอาจารย์อื่นครับ
เขาสิเว้ารวมๆภาพรวม
ภาพรวม
เขา
ผมเลยว่าโอ้คือสิหงจักคักแท้ผู้จังซั่นซั่นเนี่ย
เอา คือฟ้าวยกเพิ่นบ่ทันได้ให้เลขดับอยู่เอานี่ไปก่อนติ
เอานี่ไปก่อนเนี่ย
เอา
ผู้ฟ้าวเพิ่นก็สิแคปเอา
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิให้เลขดับ
นี่ดับ ดับบน4กับ7
ดาบบน4กับ7ห้องใส่หม้อหนึ่งก็บ่มา มันบ่พอ
ดับล่างบ่ต้องเอาดอกงวดนี่
เอาแต่ดับบนเนาะ
ดับบน
มันให้2ตัวมันเข้าตัวหนึงบ่เอาบ่ให้ <laughs> ให้ขึ้นไม้ก่อนปีหน้าจังเอา
4 กับ7
ดับบน
ดับบน4กับ7
คนบางเทียมันนั่นตัว ตะกี้แหงเว้าให้ผมครับตอนมาใหม่ๆบ่
ครับ
ค่ะ
ตอนลงใหม่ๆผมบ่ปากก็ซื้อดิ
ค่ะ
ผมอยากฮู้อยากคุยกับเรา
ค่ะ
แต่ว่าแหงบ่ปากคือจังใจบ่เกินร้อย คือบ่นักเลงพ่อโตปล่อยให้เว้าไปซะก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองว่ามันสิถือบ่ถือเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้คำคุ้มซุ่มนั่นอ่อนลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ไอ้ มีปัญหาว่าคือว่าออกตัวนี้มันคือบ่
ก็คือว่าล่ะพ่อ
คือว่าติดตัวนี้คือไม่จับเป็นคู่ตัวนี้
คันผู้มักพ่อก็ตามเบิ่งพ่อคันบ่มักก็ผ่าน
ค่ะ
อ้าว
ก็ได้
ทุกคำถามมีคำตอบ
เบ้ยผมบ่บัดทีนี้ผมวันมีดโกนพ่อ
ถามมาเลย ส่วนตัวเลยมาเลยถามมาเลย
<laughs>
ยินดีต้อนรับ
นะคะ
แต่ละอาจารย์ก็คือกันนะครับกับพ่อแหลมทองนะครับ
เอาผม
สูตรใครก็สูตรใครไม่มีการลอกเลียนแบบนะครับทุกคน
สิบอกสูตรออกสาธารณะได้จังไดครับ
คือศิษย์มีอาจารย์ ครับ
แม่น
เอาผมบอกว่าได้มันคงจะรู้มาเฮียนผมก็ได้ดิผมจะให้เลยก็ได้ดิ
มา แมนอยู่นะพ่อ
ค่ะ
มาเลยผมจะให้เปิดให้เบิ่งพร้อมนี่ผมเฮ็ดจังซี่นี่
แม่น
ถ้าข้องใจให้มาเลย
มายินดีต้อนรับ
แต่ไม่บอกสื่อ ไม่บอกออกสื่อเด้
บ่ออกแล้วมัน
ค่ะ
วิสาเนาะ
ของ นั่นเนาะ
วิสาเนาะ
ค่ะ
วิชาที่ได้มา10 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่บอกมาแม้แต่ศึกษาแต่เฮ็ดมาแม่
ค่ะ ที่นนทิยาถามนี่ถามเพื่อคน
ส่วนสิจับ
<laughs> หลายๆคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าลอกการบ้านหรือเปล่าก็เลยถามเพื่อวันนี้เพิ่นก็ยืนยันว่าเพิ่นบ่ได้ลอกการบ้านผู้ใดสูตรจังใดก็ได้จังซั่นแต่ว่า
โอ้ย คันมาลอกการบ้าน
เฮาบ่ได้มาตามต่องวด
เจ้าโทรมาเลยหลังออกเลขออก30 นาทีคันผมบ่นอนอยู่โรงพยาบาลนี่คุณได้รับคำตอบทันทีเลย
ค่ะ
แล้วถ้าเบิ่งเอาว่า
<laughs>
มันสิแม่นคือผมเว้าบ่บัดลงคลิปลง
ค่ะ
YouTube นี่
ครับ
ค่ะ
ว่าคำใดคำนั้น
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะ
เจ้าสิ เลขมาได้ใช้กระจางข่อยเกี่ยว
งวดนี้คันออกเลขตัวที่พ่อให้มาเนี่ยรวยทั่วประเทศทั่วโลก
แต่เก่านุ่งเสื้อสีแดงเขาเด้
แม่น
<laughs> หนูเห็นแล้วนุ่งเสื้อสีแดงหนูตื่นนึกว่าเขาคักงวดนี้
เอาให้พี่น้องโซๆกันมันนะครับเด้
มา จากโรงพยาบาลมาเนาะ
อน้ำลำน้ำรวยน้ำกันทุกท่านทุกคนครับ
<laughs>
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีคร
ขอโทษเด้อเว้าแห้งๆ
ค่ะ
ับ
ผมเป็นคนเว้าแห้งตัว
คนตรงเนาะ
เว้าแห้ง
เว้าเก่งเว้าตรง
ประชุมนี่